ว่าฉันคิดว่าฉันเอาง่ายๆเลยดีกว่าไม่เอาแผนแล้ว เอาล่ะทุกคนหยิบอาหารออกมาจากอันนี้ ไอ้ทาสีฟ้า ก็คืออันนี้ถ้าสลับกันคือจำไม่ได้เนี่ย ก็ต้องแน่แล้วสิ อย่างแรกฉันขอกินน้ำก่อนเลย ก่อนเตรียมตัวก่อนกิน ส่วนฉันอันนี้ก็อาจจะเสียบหน่อย เฮ้ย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 เผ็ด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 เฮ้ยแค่นี้ยังไม่รอดเลย อย่างอื่นจะรอดไหมเนี่ย แสดงว่าพวกเธอไม่ค่อยเก่งกินเผ็ดอะดิ ใช่พวกเราไม่ค่อยเก่งกินเผ็ดเนาะ เบอร์รี่ ใช่ ฉันไม่เก่งกินเผ็ดเหมือนกัน แสดงว่าพวกเธอไม่ค่อยอยู่ในแก๊งพวกเราได้เพราะพวกเราชอบกินเผ็ดเซฟ เซฟเซฟ ก็มันเสียบมันอยากเสียบ เอิมฉันก็ว่าเธอเป็นบ้าแล้ว เป็นบ้าที่ไหนแล้ว ต้องมีคนคนหนึ่งเก็บ เออ ปกติไม่ต้องมีนะ พวกเรากินเร็วมากเลย เสียบ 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 เจียบ เจียบ กระตาก กระตาก มีให้มันทุกเสียงยกเว้นเสียงคนกินอะ มีให้มันทุกเสียงยกเว้นเสียงคนกินนะทุกคนรู้ปะ เอามา ต้องมีคนเก็บเก็บ เก็บแล้วก็กบ กบแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็โมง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  กลุ่มนี้ชามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ ใครเขาเรียกว่าชามคะ ปกติคนเขาเรียกว่าถ่านค่ะ เออเออก็เหมือนกันนั่นแหละ เออ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมาก คนอื่นเขาไม่คิดมากนะคะ แต่ว่าฉันน่ะจะคิดมาก โอ้ย ส่วนต่อไปก็คือกินน้ำได้แล้วใช่ไหม ใช่ครับ ใครจะกินน้ำก็กินขนมไปเลยครับ อืม ส่วนฉันฉันน่ะชอบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ อ่ะฉันชอบอันไหนฉันก็ชอบอันนี้ ฉันชอบอันนี้ กับอันนี้ ชอบอันเดียวกันเลยนี่หว่า ยาม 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 เอ้ย กินด้วย ยาม งั้นกินเสร็จแล้วมาคุยกันเถอะ เออเอาดิ จะคุยเรื่องอะไรดี คุยเรื่องประหลาดประหลาดไหม จะใครมันจะคุยเรื่องประหลาดเราคุย เอ้ย ไม่รอพวกเราเลย พวกเราเดี๋ยวไปกินก่อน พวกเรากินเลกันปะเออ เอาดิ เอานี่คนละห่ออันนี้จะเป็นรสเผ็ดสุดพิเศษนะ เออได้ฉันไม่ฉันกินเผ็ดได้ แต่ว่าขอด้านด่วน เออเอาอะไรก็ได้เอามาเถอะ เฮ้ยเขายังชั่วเกือบเป็นลมแล้ว มาเดี๋ยวคุยเรื่องอะไรสักอย่างก่อน เออไม่เอาจะอยู่กับเธอ อืม เฮ้ยไม่จะนั่งนอนนั่งกันอีกต้องนั่งนี่มาคุยเรียบร้อย ต่อไปก็ต้องเป็น เออกินเสร็จข้าวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเอาเอาอะไรเสร็จแล้ว อืมกินอะไรดีนะ เอาไปช็อกโกแลตนี้แล้วกัน ช็อกโกแลตกับแอปเปิล ฉันชอบช็อกโกแลตกับแอปเปิลช็อกโกแลตกับแอปเปิล เฮ้ไม่รอผมเลยเอาทิ้งน้ำแล้วไม่ไม่รอ ของทิ้งทำทิ้งนะให้ทิ้งโดนด่าแย่ แล้วก็ขอ แอปเปิลด้วยกินด้วยกันไปเลยเพื่อนเออเอาดิ เจ็บ เจ็บ ยำยำ โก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 ยำ ยำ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  คุยอะไรของเธอเนี่ยแล้วก็คุยฮาๆไงก็คุยคุยไปดิ สงสัยไม่พัง เฮ้ยฉันกินเสร็จฉันก็เบื่อ และงั้นขอไปหาอะไรกินซะหน่อย องุ่น องุ่นแล้วกันขอองุ่นหนึ่งอัน ไม่รู้ว่าอยากกินอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ไปคุยกับเพื่อนที่โต๊ะ คุยตรงที่แคบๆเนี่ยแคบมาก เอ๊ะรอด้วยดีโห คุยเรื่องอะไรเดี๋ยว คุยเรื่องบาบาบาไหมเออเอาดิคุยเรื่องนี้ฉันชอบมากเลยเรื่องบาบาบา เอาดิมาดิบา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  กริ๊งกริ๊ง ไปเข้าเรียนได้แล้ว เลิกเรียนจ้าโอ้สงสัยวันนี้เลิกเรียนเพราะเพราะว่าไม่มีวิชาต่อแล้วฮะเร็วกว่าที่คิดแฮะงั้นสงสัยพวกเราต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วงั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเก็บ ตอนเก็บกระเป๋าเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานอ่ะไปละ เออ